One, two, three, four.
สวัสดีค่ะสำหรับกลุ่มของพวกเราจะมาทำการทดลองเรื่อง
ท้องฟ้า
รูปร่างสนามแม่เหล็กค่ะ
ลอยไป
สวัสดีครับผม วัชราบุตรเจริญเฟื่องครับ
ก็เหงาตาย
สวัสดีครับผมนายโอภาสสุวรรณเก
กลิ่นไอสายฝนละอองพราง
ชื่อเล่นชื่อออสครับ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวอภินันท์แทนชิน
พรม พึมพำ
เนยค่ะ
เธออยู่ที่ไหนใจเธอคิดตา
สวัสดีค่ะฉัน นางสาวสิริยากรเทียบชัยแพทค่ะ
คิดถึงเธอ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวพรทิพย์ประทุมตะหมูค่ะ
ฝนก็เท หัวใจ ก็เทเววานะเออ ฟ้าฝนแกล้งกันอย่างนี้เสมอรังแกคนเหงาทำไม
อุปกรณ์ของเราก็มีดังนี้ค่ะ
สองแท่งครับ
เมื่อความคิดถึงมาพร้อมกับฝนต้องหาใครบางคน
ตะไบเหล็กค่ะ
ส้มสายชูค่ะ
มาฝนเป็นสายไม่รู้เลยว่าเธอติดฝนอยู่ไหนจะเปียกฝนหรือเปล่ากังวลอยู่นะ
กระดาษสองแผ่นค่ะ การทดลองมีดังนี้ค่ะ เราจะแบ่งการทดลองออกเป็นสองขั้นตอนนะคะ
ฝากความคิดถึงกลับไปกับฝนส่งถึงใครบางคนให้เธอได้รู้ว่า
ขั้นตอนที่หนึ่ง
ให้เธอรีบกลับมา
นำแท่งแม่เหล็กสองแท่ง
อย่าลืมว่ามีคนห่วงใย
โดยที่เราจะหันขั้วแม่เหล็กที่มีขั้วเหมือนกันเข้าหากัน วางห่างกันประมาณห้าเซนติเมตร
ตัวฟ้าร้องยิ่งตอนที่ไม่มี เธออยู่
จากนั้นนำกระดาษอีกแผ่นมาวางข้างบนแท่งแม่เหล็ก
จากต้อง ไม่รู้ต้องพบใคร
จากนั้นก็นำผงตะไบเหล็กมาโรยลงบนกระดาษค่อยๆโรย
เมื่อไรเจอ ฝนก็เท หัวใจ ก็เซเววานะเออ ฟ้าฝนแกล้งกันอย่างนี้เสมอรังแกคนเหงาทำไม เมื่อความคิดถึงมาพร้อมกับฝนต้องหาใครบางคนมาฝนเป็นสายไม่รู้เลยว่าเธอติดฝน
จะปรากฏเห็นเส้นแดงแม่เหล็กที่อยู่รอบๆแท่งแม่เหล็ก สังเกตเส้นแม่เหล็กว่ามีทิศทางอย่างไร
อยู่ไหน จะเปียกฝนหรือเปล่ากังวลอยู่นะ
จากนั้นเราจะใช้น้ำส้มสายชู
ฝากความคิดถึงกลับไป
ฉีดลงบนกระดาษ
กับฝนส่งถึงใครบางคนให้เธอได้รู้ว่า ให้เธอรีบกลับมา
จากนั้นก็รอสักครู่เพื่อให้เกิดสนิมแล้วมันจะติดอยู่บนกระดาษ
อย่าลืมว่ามีคนห่วงใย
ขั้นตอนที่สอง หันแท่งแม่เหล็กที่มีขั้วต่างกันเข้าหากัน ทำเหมือนกับขั้นตอนที่หนึ่ง
เสือยิ่งใส่เอาเสือไม่กูเนี่ย บอเสือแขนยาวใช่ไหม
เหงาทำไม เมื่อความคิดถึงมาพร้อมกับฝนต้องหาใครบางคนมาฝนเป็นสายไม่รู้เลยว่าเธอ
จะสังเกตเห็นเส้นแม่เหล็กที่มีลักษณะต่างจากขั้นตอนที่หนึ่ง
ติดฝน อยู่ไหน แต่เปียกฝนตากังวลอยู่นะฝากความคิดถึงกลับไปกับฝนส่งถึงใจบางคน
จากการทดลองที่เราได้ทดลองไปแล้ว
เธอ ที่รู้
ทั้งขั้นตอนที่หนึ่งและขั้นตอนที่สอง
ให้เธอรีบกลับมาอย่าลืมว่ามีคนห่วงใย
ผลการทดลองพบว่า
ในขั้นตอนที่หนึ่ง เส้นแรงแม่เหล็กจะมีทิศทางที่พุ่งออกจากกัน สังเกตได้จากสนิมที่เกาะบนกระดาษค่ะ
ในขั้นตอนที่สอง สังเกตได้ว่าทิศทางของสนามแม่เหล็กจะมีทิศทางพุ่งออกจากขั้วเหนือไปยังขั้วใต้ สังเกตได้จากสนิมที่เกาะอยู่บนกระดาษค่ะ
เมื่อมองท้องฟ้าก็เห็นเมฆลอย คล้อยไป
สำหรับกลุ่มของพวกเราก็ขอจบการทดลองเพียงเท่านี้ค่ะ
เงาพลิ้วไหวเมื่อลมพัดเราไป
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เหงาตาม กลิ่นไอสายฝนละอองพรางพรม ชุ่มช่ำ